สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไอเทมตัวหนึ่งนะครับสำหรับสายภาพนิ่งโดยเฉพาะเลยเป็นตัวนี้ ATOLL Model S ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน Snapshot นะครับที่ส่งเจ้า ATOLL ตัวนี้มาให้ลองใช้นะครับ หลายๆคนนะครับก็อาจจะเคยเห็นรีวิวเจ้าตัวนี้ไปแล้วนะครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นสีใหม่นะครับก็คือสีดำนะครับปกติเนี่ยจะมีแต่สีเงินเนาะอันนี้เป็นสีที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับมีไว้ใช้ติดกับขาตั้งกล้องนะครับแล้วเราก็ทำการฟลิปกล้องเป็นแนวตั้งแนวนอนตามรูปแบบนี้ได้เลยครับเปิดกล่องออกมานะครับเราก็จะเห็นพวกคู่มือนะครับที่แถมมาให้แล้วก็มีสติกเกอร์นู่นนี่นั่นต่างๆ แล้วก็มีตัว ATOL มาให้ครับ และในกล่องนะครับก็จะมีประแจตัว L ด้วยนะครับสำหรับไขกล้องกับเพจแล้วก็ปรับตัว ATOL ก็ได้นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับในกล่องเนี่ยเขาจะให้เป็นยางรองมาด้วยเผื่อว่าใครกลัวที่แบบว่าเอาไปติดกับกล้องแล้วจะกลัวกล้องเป็นรอยเนี่ยเขาก็มียางแถมมาให้นะครับ นี่นะครับก็คือตัว ATOL นะครับ นี่ ชื่อเรียกแปลกๆนะครับ นี่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ วิธีการติดตั้งเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เราเอาเพจด้านนี้นะครับ ใส่ไปกับตูดกล้องนะครับ ที่มีเกลียวน็อตมาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดันไปให้ชนสุดนี่เลยนะครับ มันจะมีอยู่ยางแบบเล็กๆนะครับ ยางตรงนี้ ไม่รู้เห็นไหมนะครับ ยางเล็กๆตรงนี้ดันกล้องไปให้ชนตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราใส่เพจเข้าไปแล้วนะครับ ให้เราปรับตรงหน้าวงกลมนะครับ โดยทำการปลดล็อกด้านข้างเนี่ยแล้วหมุนขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็จะเห็นน็อตอีก2ตัวนะครับน็อต2ตัวเนี่ยไว้สำหรับปรับวงกลมเนี่ยขึ้นลงนะครับ เพื่อให้ วงกลมเนี่ยอยู่กึ่งกลางกล้องที่สุดนั่นเองครับ สาเหตุที่ต้องทำให้อยู่กึ่งกลางนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราใส่เลนส์เข้าไปเนี่ยจะได้ใส่ง่ายๆนะครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับ ก็จะหล่อแบบนี้เลยครับ เวลาที่เรากลับกล้องไปกลับกล้องมาเนี่ยก็สะดวกมากๆเลยนะครับ ผมว่าไอเทมชิ้นนี้นะครับเหมาะกับคนที่ถ่ายภาพในสตูบ่อยๆครับ เพราะว่ามันทำให้เราสะดวกแก่การ flip มากนะครับ ส่วนถ้าเราใช้ก็แค่ปลดปุ๊บ เราก็ flip มาแล้วก็ล็อกต่อ มัน flip ได้อีกเนาะ เนี่ยมัน flip ได้ยันเนี้ย มีจุดสังเกตนิดนึงนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนเลนส์เนี่ยมันจะแอบกดลำบากตรงนี้นิดนึงนะครับ เวลาที่เราเปลี่ยนเลนส์เราต้องกดข้างๆนี้ใช่ไหม เนี่ยมันจะมีเหลือรูอยู่นิดนึงนะครับ แต่ตอนแรกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรเดินหน้าเพจไปนิดนึงมันก็จะกดง่ายกว่านี้นะครับ แต่เหมือนมันมียางรองมาให้เราใส่ไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปให้ชิดกล้องนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเราต้องติดตั้งแบบไหน แต่มันก็ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรครับ เพราะว่าถ้าเราวางไว้บนขาตั้งกล้องเนี่ยเราก็คงไม่ได้เปลี่ยนบ่อยใช่ไหมครับ เนี่ยเวลาเราเปลี่ยนเลนส์เราก็ กดจิกตรงนี้นะครับ <laughs> ถ้าเป็นโซนี่กดจิกตรงนี้ เราก็ต้องประคองกล้องดีๆ เนี่ยมันก็จะออกมานะครับ เปลี่ยนเลนส์อีกตัวเข้าไป นี่50 1 2 เบ้งๆเลยนะ ตัวนี้ เล็งแล้วก็ใส่เข้าไป นี่ ก็ได้เหมือนกันเห็นไหม ปลดล็อกใช้ได้ เหมือนเดิมนะครับ เรามาลองเซตบน gimbal ดีกว่าว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองมา set up บน gimbal ดูนะครับว่าได้ไหม ผมจะติต่างว่า เราใช้เลนส์ตัวเดียวเนาะเวลาขึ้น gimbal เราก็คงไม่อยากเปลี่ยนบ่อยๆ สมัยนี้เขาจะมีแบบถ่ายวิดีโอแนวตั้งแล้ว อันนี้เป็น Ronin RS2 นะครับ ไม่ใช่มินิเนาะกล้องมันก็จะลอยๆนิดนึงนะครับ Body Sony A7 Mark IV นะครับ นี่เวลา flip นี่เห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวลอง balance ดู balance แนวนอนไว้ก่อนละกัน ต้องระวังด้วยนะครับว่ามันเหมือนจะชนนะครับ เฉียดเลยอะชนเลยอะเพราะว่าด้วยความที่มันสูงเนาะไม่รู้จะได้ไหมเดี๋ยวลองดู มันอาจจะต้องมีอะไรมาถ่วงข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับ แต่อันนี้ก็พอได้อยู่ ผมไม่มีเหล็กถ่วง <laughs> balance แบบนี้ไว้ก่อนแล้วกัน แนวนอนไม่มีปัญหาแล้วถ้า flip เป็นแนวตั้ง เดี๋ยวผมขอลองปิด gimbal ก่อนนะครับว่า balance มันจะเปลี่ยนเยอะหรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวลอง flip เป็นแนวตั้ง จึ๊บ โอ้ มันก็หนักนะครับ มันก็ต้องมา balance ใหม่ ไม่ไหวครับ ต้องมีอะไรถ่วงหน้านิดนึง ต้องมีลูกตุ้มถ่วงนิดนึงนะครับ แต่ถามว่าฝืน gimbal หน่อยใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ครับ แต่เลนส์ก็อันนี้มันไม่ได้เลนส์หนัก ถ้ามันหนักหน้าอีกนิดนึงมันอาจจะ balance ได้นะครับ อันนี้ลอง balance ให้ดูเนาะ เนี่ยถ้าเรา flip กลับมายังไงก็ต้อง balance ใหม่ แต่ถามว่าฝืนมอเตอร์เราใช้อย่างนี้แบบเร็วๆเลยได้ไหม ได้นะครับ เนี่ย ฝืนนะครับ นี่ เห็นไหม พอได้นะครับ แต่ฝืนมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ถ้าจะใช้ไอ้ ATOLL เนี่ยอาจจะต้องหาอะไรมาถ่วงหน้านิดนึง หรือว่าใช้เลนส์ที่แบบหนักหน้าอีกนิดนึงนะครับ มันก็จะ balance ง่ายกว่านี้เนาะ สรุป item ชิ้นนี้คร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ item ชิ้นนี้นะครับ ผมว่ามันเหมาะกับสายวิดีโอที่ยังไม่ได้ซื้อ rig นะครับ มันสามารถต่อเป็นแนวตั้งได้ มันจะมีรูเยอะๆนะ แต่อันนี้ก็จะสะดวกกว่าตรงที่เราแค่หมุนอย่างนี้ปุ๊บ เปลี่ยนเป็นแนวตั้งได้เลย ก็ทำงานง่ายนะครับ หรือว่าอยู่บนขาตั้งกล้องอะไรอย่างเงี้ย มันทำงานง่ายกว่า gimbal อยู่แล้ว ถ้าอยู่บนขาตั้งกล้องนะครับ มัน flip ไป flip มาได้เลย balance ไม่ต้องเซตอะไรมากมาย แต่ gimbal เนี่ย ถ้าจะให้แนะนำนะครับ ก็เวลาหมุนที balance มันก็เปลี่ยน เราก็ควรจะตั้ง balance ใหม่ แต่อาจจะไม่ได้ตั้งเยอะเหมือน rig ถ้าเป็น rig อย่างเงี้ย เราต้องไขน็อตออกมาเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นแนวตั้ง แล้วเราก็ต้องมา set balance ใหม่ เสียเวลากว่ากันเยอะครับ ถ้าเป็นตัวเนี้ยมันสะดวกตรงที่มันหมุน เราก็สามารถ flip ได้เลย แต่เราอาจจะต้องหาเหล็กหรือว่าอะไรมาถ่วงหน้านิดนึงนะครับ เพื่อให้มัน balance ดีที่สุดนะครับ อันนี้ที่ผม balance ให้ดูเนี่ยมันฝืนอยู่นิดนึงนะครับ แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเราอยากถนอมมอเตอร์ gimbal ของเราให้มันอยู่ได้นานๆเนี่ยเราก็ควรที่จะ ไม่ฝืน balance มันเกินไปนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับสายภาพนิ่งสายสตูดิโอเนี่ยผมว่าเหมาะมากเลยครับ อย่างถ้าผมเนี่ยได้ถ่ายภาพในสตูนะครับ ผมก็คงเลือกใช้เลนส์ที่มันเป็น normal zoom นะ 24 70 70 200 อะไรเงี้ย เป็น normal หรือว่า tele ไปเลยนะครับ แล้วเราใช้อยู่ไม่กี่เลนส์น่ะ เราก็หมุนเป็นแนวตั้งแนวนอนได้โดยที่ ไม่ต้องเอาออกมาจากขาตั้งกล้องอย่างเงี้ย สมมติว่าตั้งอยู่เฉยๆแล้วก็ถ่ายแล้วก็หมุนไปเรื่อยอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็สะดวกไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราหมุนแล้วเราล็อกได้เลยนะครับ ไม่มีเบี้ยวไม่มีอะไรแน่นอน สายแบบ landscape หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบบางทีเราถ่ายแนวนอนอยู่เราอยากถ่ายแนวตั้งเนี่ย เราก็แค่ flip หมุนมันขึ้นมาแค่นั้นเองครับ ผมว่ามันก็เป็น item อีกชิ้นหนึ่งที่สะดวกและตอบโจทย์การใช้งานพอสมควรครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน Snapshot ด้วยนะครับ ที่ส่งเจ้า ATOLL มาให้เล่นนะครับ อันนี้ลืมบอกไปว่าเป็นโมเดล S นะครับ มันจะมี 3 โมเดลด้วยกันนะครับ มี S M L นะครับ ก็ต้องไปเลือกรุ่นดูว่ารุ่น S ใช้กับกล้องรุ่นอะไรได้บ้าง อย่าง Sony เนี่ยก็ใช้เป็นโมเดล S ก็น่าจะครอบคลุมหมดแล้ว เพราะว่ามันตัวเล็กนะครับ อย่างกล้อง Canon Nikon เนี่ยก็ต้องไปดูอีกทีว่าใช้โมเดลอะไรที่เหมาะกับกล้องเรานะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ